สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง ลูกเล่นเกม Roblox กับเกมผีนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มันชื่อว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว น่าจะชื่อมันจะเป็น map obby ผีนี่แหละครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย นี่มีไฟฉายให้ด้วย อุ้ยผี โห ผีน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ เราว่า map นี้มัน ดูไม่ค่อยสนุกไหมครับ เดี๋ยวเราลองไปย้ายเล่น map ใหม่ก่อน เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ ลองหาดูก่อน ถ้าทุกคนเห็น map อะไรที่ แบบอยากเล่นอะไรพวกนี้ก็ ทักมาได้นะ ใน ที่เมนนะโอเคไหม นี่เดี๋ยวเล่าเรื่องผีมันเป็นอะไรไม่รู้เข้าไม่ได้ ลองดูดิ มันจะได้ไหม ไม่ได้ ลองดูอันอื่น เอออันนี้ได้ เดี๋ยวลองอันนี้นะ แป๊บนึง มีเล่นแค่คนเดียว หาเกมอื่นก่อน งั้นเดี๋ยวหาเกม เกมนี้แล้วกัน Hello Neighbor เสียงอะไร เสียงอะไร มันเข้าไปได้ที่ไหน อื้อหือ โอ้ ลองหยิบอะไรดูก่อน ลองหยิบของอันนี้มาดูก่อน มีบันไดขึ้นด้วย อ๋อ เขาให้ทำอย่างนี้ไง เขาให้กระโดดไปนี้ แล้วมาตรงนี้ เออ นี่เราชนะ กระโดดยากจัง จบแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อ EP 2 แล้วเดี๋ยวเล่นเกม ROV ต่ออีกก็ 10 นาทีนะ งั้น วันนี้ก็ ขอบคุณครับที่มาเล่น ROV นะโอเค บ๊ายบายครับ